นะครับอีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องของการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่กันครับทางกรมชลประทานเองก็มีการเปิดรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนในพื้นที่ในเรื่องของการสร้างประตูระบายน้ำบ้านท่าสวรรค์ครับเพื่อจะขับเคลื่อนงานให้เกิดประโยชน์สูงสุดหวังเป็นแหล่ง แก้ภัยแล้งในพื้นที่ของชีตอนกลางนั่นเองครับ บรรยากาศที่โรงแรมขอนแก่นโฮเต็ลนะครับนายสิริวัฒน์พินิจพานิชครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเป็นประธานการประชุมปฐมนิเทศโครงการประตูระบายน้ำบ้านท่าสวรรค์ภายใต้โครงการศึกษาความเหมาะสมและประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมอาคารบังคับน้ำในลำน้ำชีซึ่งเป็นแผนงานโครงการที่มีศักยภาพในลำดับต้นของกรมชลประทานก็ได้มีการจัดประชุมเพื่อชี้แจงขั้นตอนการศึกษาความเหมาะสมการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมและรูปแบบการพัฒนาโครงการในเบื้องต้นพร้อมกับรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนในพื้นที่เพื่อจะได้ดำเนินการขับเคลื่อนงานให้เกิดประโยชน์สูงสุด สำหรับโครงการนี้ครับประตูระบายน้ำบ้านท่าสวรรค์นี้เบื้องต้นนี่จะตั้งอยู่ที่บริเวณ ช่องลัดนะครับในลำน้ำชีในเขตหมู่ที่7บ้านท่าสวรรค์ตำบลท่าศาลาอำเภอมัจฉาคีรี นะครับจังหวัดขอนแก่นเป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กควบคุมด้วยบานระบายเหล็กโค้งจำนวน5ช่องมีความกว้างขนาดช่องละ12เมตร50เซนติเมตรสูง12เมตร50เซนติเมตรพร้อมกับมีทำนบดินปิดกั้นลำน้ำชีเดิมสามารถเก็บกักน้ำได้อยู่ที่ประมาณ 19.57 ล้านลูกบาศก์เมตรมีพื้นที่ได้รับประโยชน์ครอบคลุม5อำเภอของขอนแก่นนั่นก็คือมัจจาคีรีชนบทบ้านไผ่บ้านแฮดและกับพระยืนคาดว่าจะเป็นแหล่งน้ำต้นทุนสำหรับเหตุการณ์เกษตรอุปโภคบริโภคการประมงการปศุสัตว์รักษาระบบนิเวศและการสนับสนุนกิจกรรมการใส่น้ำอื่นๆซึ่งสามารถที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ให้ดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนที่สำคัญก่อนจะเริ่มงบประมาณหรือเริ่มโครงการต่างๆต้องมีการไปสำรวจ
ครับ
ศึกษานะครับเรื่องของการประเมินผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ครับ